นั่นคือเฉินไค่เฉียง เขาเป็นหลานชายของนายพลเฉินจ้านเทียน ตราบใดที่เขาอยู่ที่นี่ แม้แต่ราชานรกชูก็ไม่สามารถทำอะไรได้ หลานเฉิน ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของหลาน อาจารย์ชู ผมเป็นหลานของนายพลเฉิน ตระกูลถังมีบุญคุณต่อปู่ผม โปรดเห็นแก่คุณงามความดีของปู่เมตตาตระกูลถังด้วยเถิด ปู่ของผมจะออกจากการเก็บตัวบ่มเพาะเร็วๆนี้ คุณคงไม่อยากมีเรื่องด้วยหรอก
นายเป็นตัวแทนของเฉินจ้านเทียนเหรอ
คุณถังเคยช่วยชีวิตปู่ของผมไว้ ผมคิดว่าเขาจะแสดงความคิดเห็นแบบเดียวกันถ้าเขาอยู่ที่นี่
แต่เฉินจ้านเทียนเท่านั้นที่มีสิทธิ์คุยกับฉัน นายมีสิทธิ์อะไรมาคุยกับฉัน ไสหัวไปซะ
นาย
ไสหัวไป
คุณเฉิน คุณเป็นอะไรไหม เขากล้าดียังไงมาทำร้ายเฉินไค่เฉียง ชูยี่ นายกล้าล่วงเกินคุณเฉิน ดูเหมือนนายไม่ใส่ใจนายพลเฉินเลย
นายคิดว่านายพลเฉินสามารถปกป้องตระกูลถังของนายได้เหรอ อย่ามาล้ำเส้น
อาจารย์ชู ผมผิดไปแล้ว ผมไม่ควรมาที่นี่ อาจารย์ชู โปรดไว้ชีวิตเรา เราถูกบังคับ เราไม่มีทางเลือก
ฉันรู้ว่าใครถูกบังคับให้ทำเช่นนั้น และใครเป็นฝ่ายริเริ่มทำร้ายญาติพี่น้องของฉัน เนื่องจากตระกูลถังของนายไม่เต็มใจย้ายออกจากภูเขาเมเปิล ภูเขาเมเปิลลูกนี้ งั้นก็ไม่ต้องมีใบไม้บนภูเขาลูกนี้อีกต่อไป ภูเขาเมเปิลหายไปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตระกูลถังทำเกินไปจริงๆ
แม่ไม่ต้องกังวล เมื่อผมกลับมา ตระกูลถังจะไม่กล้าทำอะไรพวกเราอีก อาจารย์ชู มีคนอยากพบคุณมากมายข้างนอก บางคนดูเหมือนจะมีชื่อเสียงมากเลยนะ ไม่ ฉันจะฝากสิ่งเหล่านี้ไว้กับนาย แต่อาจารย์ชู ทำไมคุณถึงรีบกลับล่ะ ทำไมไม่อยู่ต่อ ฉันกำลังรอคอยใครบางคน รอใครครับ มันคืออะไร จดหมายนั่นทำจากกระดาษเหรอ ทำไมมันถึงทะลุกระจกได้ล่ะ หากสิ่งที่ฉันคาดไว้เป็นจริง มันเป็นจดหมายท้าประลอง
สามวันหลังจากนี้ มาสู้กันที่เมืองหลวง เฉินจ้านเทียน
เป็นหนังสือท้าประลอง แต่ตอนนี้ใครจะกล้าท้าประลองกับคุณล่ะ เฉินจ้านเทียน นายพลเฉินเหรอ จบแล้ว จบแล้ว อาจารย์ชู คุณควรออกจากเมืองหลวงโดยเร็วที่สุด เฉินจ้านเทียนคือเทพสงคราม
เสี่ยวยี่ อย่าทำอะไรบ้าๆบอๆ เพราะลูกยังหนุ่มเกินไป นายพลเฉินเป็นคนมีชื่อเสียงและเป็นคนมีน้ำใจ ลูกไม่ควรเป็นศัตรูกับเขา
แม่ ผมเข้าใจ จริงๆแล้วตั้งแต่ที่เขาออกมา ผมก็รู้สึกตัวแล้ว เลยรอเขาอยู่ที่นี่ เราสองคนจะต้องต่อสู้กัน ชีวิตหรือความตายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่ผลลัพธ์จะถูกตัดสิน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ